สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอที่ดินพร้อมบ้านนะคะ แปลงสวยทำเลดีๆอีกแล้วค่ะ หลังนี้นะคะมีพื้นที่กว้างมากค่ะทุกท่านวิวเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ การเดินทางสัญจรไปมาสะดวกสบายค่ะ เพราะด้านหน้าอยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะคะ ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นเข้าซอยไปแค่ 50 เมตรเท่านั้น มีความสงบ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ที่ดินอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดง นส4จนะคะ เนื้อที่ขนาด 300 ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านพักหนึ่งหลัง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องโถงกว้างๆ และหลังบ้านนี่คือบรรยากาศกว้างมากค่ะทุกท่าน อยู่ไม่ไกลตัวเมืองนะคะ บรรยากาศดีน้ำไม่ท่วม ตัวบ้านสภาพดีแข็งแรงค่ะ โครงสร้างดีนะคะ แต่สามารถปรับปรุงรีโนเวทกันได้นะคะ ถ้าหากต้องการความสวยงามเพิ่มเติม หรือจะอยู่แบบนี้เลยก็สามารถทำได้นะคะ ราคาแปลงนี้2,600,000 บาทค่ะ จังหวัดขอนแก่น สนใจโทรคุยติดต่อนัดชมพื้นที่หรือชมตัวบ้าน ท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้ากันด้วยค่ะ จะได้สะดวกทั้งสองฝ่าย แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ